อ่ะพี่โอบะครับพูดถึงวินาทีที่ทราบข่าวว่าแบบยายชาเสียชีวิตเป็นไงบ้างพี่ตกใจขนาดไหน
คือยายชาเนี่ยผมต้องบอกกับเล่ากันว่าก่อนหน้านั้นเมื่อประมาณเดือนเดือนที่ผ่านมา
ครับ
เดือนที่ผ่านมาเนี่ยพี่ไปเยี่ยมแกที่โรงพยาบาลนครปฐม นะซึ่งไปเยี่ยมดูก็ก็คุยกันธรรมดาก็จนกระทั่งแกกลับมา แกกลับมาผมก็มาปรึกษาหลวงพ่อหลวงพ่อก็บอกว่าก็ต้องคอยเช็คดูอาการไปเรื่อยๆ ทุกครั้งที่ พี่รับโทรศัพท์ มันจะขึ้นที่หน้าจอขึ้นคำว่า กุ้ง พี่จะเมมคำว่ากุ้งเมียยายชา
อ่า
พอทุกครั้งที่มันขึ้นเบอร์เนี่ยที่หน้าจอพี่เนี่ย พี่คิดอยู่อย่างเดียวว่า
อืม
ใจเสีย
มันมันมันไม่ใช่ข่าวดีอ่ะ
อืม
อืม
มันไม่ใช่ข่าวดีพยายาม อย่างเมื่อวานเนี่ยล่าสุดเนี่ยห้าโมงห้าโมงเสร็จๆพี่ขับรถมาจากเมืองกาญ
ครับ
อยู่ๆปึ้งขึ้นมา คำแรกที่พี่พูดก่อน เมียยายชาจะพูดอีกเพื่อบอกว่ายายชาไปแล้วใช่ไหมน้องมันก็ร้องไห้โฮซ้วนออกมา
ครับ
มัน คือคือเราทำใจไว้แล้วแต่พยายามที่จะทำให้มันให้มันนานที่สุดไม่น่าให้มันเร็ว
อย่างอย่างยายชาเขามีห่วงอะไรเป็นพิเศษไหมครับหรือว่ามีคำสั่งเสียอะไรไหมครับพี่โอบะ
ถ้าในเรื่องครอบครัวเนี่ยพี่ไม่รู้เพราะว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวแต่ในเรื่องของสมาคมเนี่ยแกก็จะพูดว่า ไอ้เท่าก็จะเรียกผมไอ้เท่าไอ้ไอ้เท่า ดูแลพี่ๆน้องๆให้มันเสมอภาคกันตลกดังตลกไม่ดังตลกเล็กตลกใหญ่อะไรพวกเนี้ยอย่างที่เองปฏิบัติเนี่ยที่ไอ้เท่าปฏิบัติเนี่ยมันดีอยู่แล้ว
อืม
อย่าไปเปลี่ยนแปลงอะไรมันนะ เออไม่มีใครที่จะไปแบบเองอีกแล้วลุยอีกแล้วอะไรเนื้อตายออกตกเองก็ไปหมดละประมาณเนี้ยแกก็จะเป็นห่วง คำพูดของแกคือจะเป็นห่วงตลกเล็กๆมากกว่า
ถ้าถ้าพูดถึงยายชาครับมีความผูกพันหรือยังไงบ้างยายชาเป็นคนยังไงบ้างครับสมัยแบบตอนที่แบบ
อะไรยังไงบ้าง
คือยายชาเนี่ยผมรู้จักแกมาหลายสิบปีตั้งแต่แกมีคณะเองคำว่ายายชาเถิดเทิงที่แกอยู่ในรายการระเบิดเถิดเทิงอ่ะและแกขายอ้วนทอดแกก็ออกมาตั้งทีมเอง
อืม อ่า ครับ
ซึ่งพี่เองเนี่ยก็มีทีมตลก เล็กๆอยู่ต่างจังหวัดอยู่แล้ว เราสองคนจะเจอกันบ่อยจะเจอกันในงานด้วยกันอะไรเงี้ยก็จะนั่งคุยกันไอ้เท่าเอ้ยมีมีงานโยนมามั้งนะ
อืม
เราก็พูดว่าเออยายชามีงานก็โยนมามั้งเราก็จะได้นั่งกันบอกบางทีตัวแกขาดเขาก็ยังมายืมตัวคณะเราไป
เออ
ฉะนั้นมัน มันมีความผูกพันกันนะ
ครับแกเป็นแกเป็นคนน่ารักยังไงบ้างครับ
น่ารักเจอแล้วก็จะพูดเล่นตลอดนะเดินมาสมมติเรานั่งก็เอามือคว้าเนี่ยมาเคลียร์หูสายแล้วก็แกล้งเดินไปฝั่งนู้น
เออ
อ่าแล้วเราก็อ้ำบอกอ่าเล่นเรื่องนะแล้วเขาก็จะใครไปเล่นกับมึงอะไรอย่างเงี้ยนี่คือความน่ารักของแกครับ
เออภาพภาพจำของเขาคือเป็นเออยายชาแต่จริงๆคือเขาเป็นผู้ชาย
ครับ เป็นผู้ชาย
เออ
ครับผมแล้วในวัดเนี่ยพี่นั่งแกจะแกจะแกล้งอ่ะแกล้งเดินไปเลยไปทำเสียงคนแก่ให้คนหันมามองว่าเสียงใครวะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อืมนี่คือคือความน่ารักของแกคือแกมีอารมณ์ขันตลอดอ่ะ
ครับเอาอย่างวันนี้ครับขอคำพูดสุดท้ายที่อยากจะพูดกับยายชายายไปล่วงลับมาแล้ว
ก็อยากจะบอกยายนะถ้ายาย ยังรับรู้ในสิ่งที่ผมทำได้ทำตามสัญญาให้ยายแล้วว่าทำให้ดีที่สุด ไม่ได้เป็นการตัดสินใจของผมเอง ผมปรึกษาทุกครั้งแล้วก็คำพูดของยายที่ถ่ายทอดให้กับภรรยาของยายคือน้องกุ้งเนี่ย ถ้ากูตาย ให้ไปบอกไอ้นายกให้เอากูไว้ที่วัดรางมัน
อืม
คือตอนนี้ผมทำหน้าที่ตรงนี้ตามที่ยายได้สั่งให้เรียบร้อยแล้วก็พยายาม ทำให้ดีที่สุดพยายามทำให้มันมีข้อผิดพลาดให้น้อยที่สุด
อืม
ครับผม
ครับยายชาเขายังมีห่วงแบบว่าภรรยาเขาจะอยู่ยังไงอะไรอย่างเงี้ยทางสมาคมมี
ก็
หลังจากนี้จะยังไง
ภรรยาแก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 มีวัยที่แตกต่างกันนะเพราะยายเนี่ยเจ็ดสิบกว่าแต่น้องกุ้งเนี่ยสามสิบกว่าๆเองอะ
เออ เออ อืม
ทีนี้ในเรื่องของการ สร้างอาชีพไว้เนี่ยเราก็เป็นห่วงตัวเราเองนะเราเป็นห่วงว่าเมื่อก่อนยายขายน้ำส้มเนี่ยในวัดเนี่ยโลโก้ของคำว่าน้ำส้มยายชาเนี่ยรู้อยู่แล้ว
อืม อ่า
แต่ในเมื่อไม่มียายชาแล้วเนี่ยน้องจะทำอะไรต่อ
อืม
เราเราก็เป็นห่วงเราก็ อาศัยแค่ได้ว่าเออมีอะไรคอยให้คำปรึกษาดีว่า
ครับ แต่สิ่งที่ยายชาเขาสั่งเราไว้คือเรื่องเดียวคือให้เอาไว้ที่วัดที่นี่
ใช่ใช่
ไม่มีเรื่องอื่นใช่ไหม
แล้วก็บอกว่าให้ให้ดูแลให้เราดูแลหมู่มวลสมาชิกของเราเจ็ดร้อยกว่าคนเนี่ย
อืม
เอ่อไอ้เท้าดูแลให้ดีว่าใครเนี่ยอย่าไปเลือกปฏิบัติว่าคนนั้นดังคนนี้ไม่ดังคนนี้ตลกเล็กไอ้นู่นตลกใหญ่
อืม
พอตลกใหญ่มึงไปเยี่ยมตลกเล็กมึงไม่ไปเยี่ยมอย่าทำอย่างนั้น
อืม
ทำแบบที่มึงทำปัจจุบันเนี่ยดีอยู่แล้วเขาเขาก็พูดแค่นี้ก็เหมือน
อืม
เหมือนผู้ใหญ่เขาสอนเราอะ
อืม
อ่าอันไหนดีก็ทำต่อไปอันไหนไม่ดีมึงควรหยุดนะ
อืม
อ่าประมาณนี้
โอเคครับพี่โอบะ
ครับผม
พี่โอบะอันนี้คือแนะนำ
ยาย สบายนะ ที่ยายสั่งไว้ มึงดูแลเรา รวมกัน เดี๋ยวเสร็จแล้วนะฮะ เรามี ของว่างให้ทานข้างนอกก่อนนะครับเดี๋ยวรอสวดพระอภิธรรม อันนี้เป็นคืนที่สองนะ เมื่อคืนเมื่อวานเนี่ยแกเสียตอนห้าโมงกว่าเนี่ย ก็เมื่อเมื่อวานเนี่ยสวดไม่ทันก็นิมนต์พระไว้ที่บ้านเลย แล้วก็วันนี้ถือว่าเป็นคืนที่สองเราจะสวดด้วยกันทั้งหมดห้าคืนนะครับ นะ